ครับ
ตลาด
บางปะอินค่ะ
มาจากบางปะอิน ปัก
ตลาดเกียบตำบลตลาดเกียบเทศบาลตลาดเกียบอะค่ะ
โอ้ครับผม เอามาให้ช้าง
สวนอยู่สวนเอง
สวนเองเลยใช่ไหมโอ้อยากได้บุญเอามาให้ช้าง สาธุสาธุ
สวัสดี
ขอให้สุขภาพแข็งแรง
อืมขอบคุณมากค่ะ
โอ้โห
มีเยอะแต่เหนื่อย
ตัดไม่ไหวเหนื่อย
เห็นไหมทุกคนเขามีรถเก๋งก็ใส่รถไถมาได้ ใส่กระสอบมาได้เพราะเป็นหญ้าเป็นใบกล้วยใบอ้อยได้หมดเลย
ค่ะ
คนรักช้างแล้วที่จะทำอย่างนี้ได้ใช่ไหม สาธุเลยครับ ถ้าไม่รักช้างไม่ทำแบบนี้ไม่ได้
ฮะ
ต้องรักช้าง
รักสิ คือ
จึงจะให้อาหารเขา
ก็ช่วยเราด้วย
ครับ
คือช่วย
ช่วยนักท่องเที่ยวไง
เราทำความสะอาด ไม่งั้นเราตัดอ้อยมาไม่รู้จะเอายอดไปไว้ไหน
ใช่แล้วก็ตัด
เห็นไหมเราก็นึกถึงช้าง ก็มาให้ช้างดีกว่า
ช้างได้อาหารด้วย
แทนที่จะเอาหมกไปก็เนาะ
ไม่มีประโยชน์ให้ช้างเขาชอบอะเขาชอบ
ครับ ชอบชอบชอบ
เดี๋ยวไหนจะน้ำอ้อยมาให้ควานมั่ง
อ้อยชอบ
จะคัดน้ำอ้อยมาให้ควานช้างมั่ง
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมทุกคน ช้างได้อาหารเลยครับตอนนี้อ้อยเต็มๆเลย
วันสองวันนี่แหละเดี๋ยวมา
อ้อยเข้าปากช้างเป็นไง ไม่วางเลยใช่ไหม
ไม่วางเลย
โอ
ถ่ายรูปหน่อยดิ้โอ้โหนี่ดูหน้าช้าง
ดูหน้าช้างอาจารย์
สาธุ
อาจารย์เกษียณ สับสวน
วานถ่ายผมหน่อยครับรบกวนหน่อย
มา
ได้เลย ดูนี่แหละถ่ายช้างหน่อย
มาแล้วมาแล้วสมทบนะครับก่อนเข้าวังช้าง นี่แม่น้องช้าง คนลุงเขาเกษียณแล้วไม่มีอะไรทำ ก็ นึกถึงช้างนะอ้อยเข้าในสวน ก็เลยเอามาให้ช้าง
เห็นนะคะ เดี๋ยว ให้ควานมั่งให้ควานช้างมั่ง
เห็นไหมเห็นไหม โอ้มุมนี้ดีเลยมุมนี้สวย มุมนี้สวยมุมนี้สวย สวัสดีครับทุกท่านครับ ตอนนี้อยู่ที่ช่องของ CHANNEL อยู่ที่ วังช้างอยุธยานะ ตัวนี้เป็นวังใหญ่นะ คนไหนอยากให้อาหารช้างเอามาได้เลยแบบนี้เอามาได้
เอา25มา325
ผมไหนอยู่อยุธยานะ เย็นนี้5 โมงเย็นเขาซ้อมยุทธหัตถีอยู่ที่ วัดมหาธาตุนะครับ มาดู เขาซ้อมแบบจริงจังเลยนะวันนี้ พรุ่งนี้ก็จะแสดงจริงเลยนะ พรุ่งนี้เป็นรอบสื่อมวลชน มาก น้องฝรั่งมาแล้ว มาแล้ว เขาร้อนก็ถอดเสื้อ ไปแล้วนักท่องเที่ยวมาแล้ว ขึ้นนั่งหลังช้างไปแล้ว เนี่ย ก็จะนั่งเที่ยวชมเมืองนะ นั่งตรงนี้ แล้วก็ออกไปถนน ดูสง่างาม มา FC คนไหนว่างมาเลย ตะกองอยู่ถึงวันที่23 22นะ อยู่ถึงวันที่22นะ ถ้าไม่ติดขัดอะไร ต่อจากนั้นก็จะไปถ่ายต่างจังหวัดแล้ว นะครับ ต่อไปก็จะเดินทางถ่ายต่างจังหวัด นะครับ ถ่ายจังหวัดอื่นๆ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับนู่น มันก็ออกถนนไปแล้วนะช้างฝั่งนี้ก็เป็นเรือนขุนแผน ข้างในนั่นก็เป็นวัดหลังคาสีทองทองแดงแดงทองทอง วัดมหาบพิตรยังไม่ได้ไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสได้จะเข้าไปถ่าย ตอนนี้อยู่ที่วังช้างก่อนนะครับ โอเคขอบคุณนะครับ